ครับผมกรารนมัสการครับปู่ครับ
อ่า
อ๋อเจริญพรเจริญพ
ครับผม
ร
มา ตามต่อปู่สายเหนือ
อ่า
งวดที่ผ่านมา
อืม
แต้มเดียวโคโล
<laughs>
ฉิวเฉียด
ชื่อ
ชิวเฉียด
ฟัน81
81
โอ้พี่น้องอืม
เม็ดเดียวครับพี่ผม
<laughs>
เอา
81ครับผม
ผู้ใดขึ้นได้ลงกาที่ใดเนาะ
พึ่ง อ่า
ผู้ใดตรงๆกะ ตำตอหัวสักทวนคือว่า
อ่า
คือยังพอไหวละตำต่อหัวสักทวนนะครับพี่ผมครบปุ๊บมันก็บ่อยู่อีกเต้นกลางจ้างเขาป้าคุณ
<laughs> อืม
<laughs> กบตัวเดียวเต้นเขาป้าเอาหลัดครับพี่ผม
อ่า
ศูนย์ให้กบสำหรับบาทนี้เวลาเจ้าของ
อ่า
เออ
คุบบ่ถือ
เออ
ไปเรียนตักศูนย์อีกทางหากแล้วเนี่ย
<laughs> ตักศูนย์ตัวศูนย์อะไร
<laughs> โอ้
กบตัวเดียวเต้นเขาป้าบ่เอาเนาะ
อื
อืมนั่น
แล่น
ม
แล้ว
เขาป้าเนาะเขามันอยู่ของหยองที่ใครแน่คุบถือแต่สิบ่ศูนย์หรอกว่า
เออ
อืม
อืม
เป็นจังไดปู่
อ่ะ
งวดที่ผ่านมา
อืม
สิเขาพรรษาละปุ๊บ
สิเขาพรรษาอะไรเด้
สามตัวตรงๆยัก
เอาเก่งเข่งเข่งจักบาทเด้อปู่เด้องวดนี้
นั่น อ่า
เอาเข่งๆว่ะ
เข่งเข่งไม่ฝันจังไดปู่ให้ฟังแหน่
โอ้ยเพิ่นคาบแก้วมาให้
หือ
เออ
พญานาคขึ้นมาจากพื้นพุ่นเพิ่นฝนตกแห้ง
มือฝนตกแห้งอ่ะ
พญานาค
ๆอ่า
โอ้โธ่
เอา
พญานาคคาบแก้วมาให้
พญานาค เออ แก้วกลมๆนะ
โอ้ครับผม
โอ้โท
ใหญ่ โอ้ย
ฝนตกพญานาคขึ้น
เอามือหานิ้วนี่คาบมาจังซี่บ่แม่นปากแดมือใด
โอ้มือหานิ้วเล็บหานิ้วเพิ่นน่ะ
นะ
โอ้เรียบ
จับข้างหนึ่งมาเลย
เออ เออ เอานี่ว่าซั่น
โอ้
โอ้โหเอามาให้ปู่
แม่น
โอ้โทษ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 ผู้ใดฝันเห็นพญานาคผู้นั้น
โอ้
ที่แรกนั่น
สิมีโชคใหญ่เพิ่นว่า
อ่า
ที่แรกนั่นบ่ได้แม่นฝันในที่แรกนั่น
ครับผม
ฝนตกแห้งๆแล้วก็เลยออกมาเบิ่ง
อ่า
ออกมาเบิ่งแล้วบัดนี้มีคนยืนอยู่แถวนี้ล่ะ
อ่า
ที่จริงเป็นพญานาคหั่นล่ะ
อืม
มันเฮาบ่จักว่านาคเนาะมันเป็นคนใดเด้
อ่า
อืม
เอาเพิ่นแปลงกายมา
เออแม่น บัดนี้ยามมื้อแลง ถือมาจังซี่แหม มือหานิ้วนี่คาบถือแก้วนั่นแหม
โอ
หน่วยบักใหญ่พอ้ดีเต็มอันมือหานิ้วเพิ่นน่ะ
โอ้ยามมื้อแลงถือมาให้เลย
แก้วน่ะเต็มกำมือเลย
เอาเกิน เออ เอานี่ว่าซั่น
โอ้
<laughs> มื้อเช้านี่ก็มีโยมมาเพิ่นว่า ฝันดีบ่ล่ะปู่ว่าซั่น
เอามาถามไทย
เพราะว่าเพิ่นสายพญานาคได้แมวเพิ่น
โอ้แสดงว่า
ที่
เพิ่นสะเทือนเพิ่นบ่ได้จังใดแล้วก็ข่อย
โอ้เพิ่นจังสิมาถามติ
โอ้
<laughs> มื้อเช้านี้เพิ่นเอาข้าวมาถวาย
ครับผม
หลังจากฉันจังหันแล้วเด้เพิ่นว่า
อืม
ผู้เดียวเพิ่นก็มาถวายปู่นั่นแหน่มาถวายอาตมาแหน่
อืม
วันนี้ก็ ห่วยถามเจ้าก่อนโอ้ยเพิ่นว่าห่วยปู่ก็เสียสายพญานาคแล้วปู่เราเป็นคนรู้จักที่จริง มันสะทบเพิ่นนะเพิ่นก็สิฮู้กันน่ะ
ครับผม
อ่าอ่าอ่า
เพิ่นก็สิฮู้จักกันแล้วเพิ่นจังมาหาแม่นบ่ล่ะ
อืม
ของเพิ่นเสื้อสายอันขอนอันนั้นก็เพิ่นแล้วขึ้นนะ
โอ้
ขอนใหญ่ๆนั่น
อืม
ขอน บัดนี้พญานาคก็ ให้เขาเฮ็ดให้นั่นบ่แล้วนั่นเห็นบ่
โอ้ ครับ
นั่นแหละ
อยู่ศาล
โอ้เพิ่นอยู่หันติ
ศาลเฮาน่ะ
โอ
โอ้
ครับผม
้
อันมีหินมีหยังน่ะมีแต่ของใหญ่อันนั้นบ่ได้
ครับผม
อืม
มันขึ้นมาจากเฮือนเราด้วยได้
โอ
อื้
ครับ
เพิ่นยังให้ข้อยไปเบิ่งอยู่น่ะ
ม
เออ
มือเพิ่นมันแดดทุกคนตัว
ครับผม
อืม
<laughs> นั่นล่ะที่มาที่ไปของมัน
โอ้ครับครับ
บัดนี้ก็เลยผันว่าจังสั้นแล้ว ก็เลยได้เขียนไว้
ครับ
ครับ
นะก็มีเท่านี้เลขที่เขียนไว้
โอ้พญานาคคาบแก้วมาให้
นะ
อืม
<laughs> มีซ้ำนั่น
อืมเต็มมืออยู่ติปู่
แม่น
สีเฮาธรรมดานี่บ่ว่าเป็นสีแนวอื่นบ่
สีไปเบิ่งรถน่ะอยู่หั่นสีแบบนั้นล่ะสีขาวๆลูกแก้วนั่นเขียว
บ่ อันลูกแก้วที่เพิ่นเอาคาบ เขียวเหยาๆเลย
ย่อมเหงาเลยแล้ว
โอ้
นั่นแหละมันเป็นลักษณะนั้น
อืม
อืม
ว่าพญานาคแบบเพิ่นปั้นไว้อยู่หั่นล่ะ
อืมคล้ายๆนั่นละ
สี แม่น
อื
<laughs>
ถือลูกแก้วขึ้นมาเลย
ม อืม
เพิ่นอยู่พุ่นเด้แม่น้ำโขงพุ่นเนาะ
โอ้
หินก็มีเด้หินอยู่หั่น
อือ
ฝนตกเพิ่นก็เลยขึ้นมา
แม่น มันตกขึ้นมา
น้ำไหลเลยขึ้นมาเลย
อ้อ
หินมาจากไอ้
อ้อ
แม่น้ำโขงมันได้หินอยู่นั่นน่ะทอดหน่อย้ใหญ่ๆ
โอ
ครับ
มีอยู่ในหั่นนะ
อืม
บัดนี้ เขาว่าเอาลูกแก้วเขามาไว้ซะลูกแก้วแบบอันเขียวๆแบบของข่อยนะ
ครับ
อ่ะ
มีสองลูกลูกหนึงใสๆเพิ่นก็เลยเอาเมื่อ
เออ
โอ้
บัดนี้พอดีเพิ่นเอาเมื่อปุ๊บแล้วพอดีพันแก้วพอดีเลย
โอ
<laughs> มันเป็นจังซี่ดอก
้
โอ
ที่มาที่ไปมัน
้
อ
ที่ไปืที่มานี่คือ
ม
ก้อนหินลูกแก้วนี่ก้อนหินนี่เพิ่นเอามาจากแม่น้ำโขง เพิ่นเอามาวางไว้
พญานาคแล้วขึ้นมาเอาขึ้น
พญานาคเอาขึ้นมาให้
มาเฮือนเพิ่นนั่นแหม
โอ
โอ้้ครับผม
กับก้อนหินน่ะก้อนหินในแม่น้ำโขงอ่ะนะหินอันเหนียวธรรมดานี่ล่ะ
เออ ครับผมครับ อืม
เช้านี่เพิ่นถ่ายรูปถ่ายหยังออกมาให้เบิ่ง
อืม
เพิ่นว่า ผมฮู้ว่าอันไอ้ ผู้ขาฮู้ตัวว่าอันพญาเป็นอันเสือสายพญานาคว่าซั่น้
โอ
เอ้าจะฮู้ได้จังได๋เพราะว่าเฮาถือแก้วอันนี้อยู่นี่
เออ ครับผมครับ
ว่ะ
อืม อืม
เนี่ย จังว่าห้วยมันคือกล่อมกันคักแท้ว่าซั่นดอก
เออ
บ่ได้สามตัวได้งอนนี่
ฮะ
อืม
ได้จังได้ซ้ำนี่
ฮะ
<laughs>
ได้สองตัว
ได้สองตัวซ้ำนี่
โอ้ อืม
อืม
อืมได้สองตัว
ได้สองตัว
อืม
ครับ57กับ80
โอ้ ปู่แปลบ่ครับหรือว่าจังได
มันเห็นแบบนี้ไหม
ฮะ
เห็นแบบจังสั้นในลูกแก้วนั่นนะ
เห็นลูกอยู่ในลูกแก้วเลย
มันเห็นจังสั้น
โอ้ ที่เพิ่นคาบมาให้น่ะ
<laughs> ว่า มันเห็นจังสั้น
โอ
ก็เล้ยออกได้ตามเห็นนั่นละ
อ่ะ
ครับอืม
อ้าว
อืม เม็ดเดียวอีกแล้ว FC เอ้ย
เพราะว่า
อืม
มีบนมีลางอีกแล้ว
ไอ้เพิ่นสิขึ้นมาเนาะช่วงสิเข้าพรรษา
เออ
ครับผม
ช่วงสิเข้าพรรษาเพิ่นสิขึ้นมาได้ผู้เพิ่นอยู่นี่
ครับ
อื
ผู้พญานาคปู่ศรีสุโธนะ
ม ครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่ขึ้นมาเป็นหน้าเป็นหยังดอกเพิ่นก็ขึ้นมาเป็นคนเฮาธรรมดา
ครับ
แต่ว่าบ่มีไผจักดอก
อืมนะใกล้จะเข้าพรรษาแล้วพี่น้อง
อืม เพิ่นมาทำบุญเด้
อ่า
แม่น
เพราะว่าพญานาคเพิ่นก็อยากทำบุญคือกัน
<laughs>
เขาพรรษา
เอาก็สายบุญอยู่แล้วเนาะ
เออเพิ่นก็สายบุญอยู่แล้วเนาะ โอ้ครับ FC ครับผม เห็นคักมันว่าเลยบ่ปู่
เห็นคักจังซี่ล่ะเขียนไว้จังซี่ล่ะ
คันเป็นบ้านเฮาก็ถือใส่มือเกเรเกเรขึ้นมาเลย
จังซี่เนาะ
โอ้
เต็มมือละมือหานิ้วเพิ่นน่ะ
อืม
ไว้หนักตัวอันนี้นี่ว่า
โอ้ครับผมอืม
ก่อนสิฝันน่ะแม่ออกผู้เดียวนี่ล่ะ
อืม
เพื่อนเพิ่นอยู่ทางนี้
ครับ
อันเพิ่นเอาแล่นมาให้ปล่อยพี่
ว้าด
ก่อนสิฝันเกี่ยวนั่น
โอ้
บ้านนี้ข้อยก็เลยสัพพพุทธานุภาวินข้อยสวดนะ
ครับ
สวดแล้วข้อยก็ปล่อย
อืม
แล้วตามันก็ซิ่งเบิ่งข้อยเอ้ยว่าหรือแม่นแล่นดิบ่วะมือเพิ่นนะ
เออ
หรือแม่นแล่นหรือพญานาคกันนะข้อยสงสัยอยู่
โอ้เพิ่นก็เลยเห็นว่าปู่ก็เลยว่า เป็นสาเหตุเพราะว่าปล่อยแล่นตัวนี้ไป
แม่น
อืม
เพิ่นเลยมาแสดงอภินิหารให้เห็น
อืม
โอ
เพิ่นได้มาแต่ไสผู้ใหญ่นี่
้ อืม
อ่า
หมาเพิ่นไล่
อ่า
มันข้อยไปนั่งอยู่อันกระตุบน้อยแล้วไปนั่งเล่นกับปู่วันนี้
อืม ครับ อืม
พอดีปู่บ่อยู่บัดนี้ข้อยนั่งเล่นอยู่หั่นแม่ออกก็ถือใส่สอบปุ๋ยมา
โอ
อืม้
เพิ่นว่าปู่ปู่ว่าซั่น
อืม
เป็นหยังน้อวะ
อืม
ปล่อยแล่นให้ข้าน้อยแน่ว่าซั่น
โอ้
ตัวโทพี่อ่ะ
โอ้โฮ
มันหนักกว่า
ยาวคาว่านี่บ่
ผู้เหลียว
<chuckles>
หนักประมาณ 4โลพุ่นเนาะ
เออ โอ้
แต่ว่ามันสิตัวใหญ่ตัวน้อยหนัก4 โล5โล
ครับผมอืมเออ
โตขาโตนี่แหม
เออ
อ่านบ่เห็นเล่นแน่นใหญ่ปานนั้นนี่เดืออ้วนก็อ้วนนี่
ครับอืม
อ่า
สมบูรณ์อยู่
ได้มาเพิ่นก็เลยมาปล่อยติปัว
อืม
แม่นเพิ่นเสื้อสายพญานาค
อ
ครับผมือืม
ม
เพิ่นเลยบ่ได้อันนั้นดอกบ่ได้ทำลายเขา
อืม
บัดนี้ว่ามัน หรือกูสิเกี่ยวกันกับแล่นหรือสิเกี่ยวกับพญานาคอะนะความหมายนะ
โอ้ โอ้ โอ้ปู่ก็เลยตีเป็นลูกแบบ ไอ้
เพราะว่า
มือนี่เป็นหา
เออ
พญานาคนี่เป็น7
แม่น
เอ้าลูกแก้วเดี๋ยวปู่
ก็ศูนย์นั่นดิ
ศูนย์
เห็นบ่ศูนย์น่ะ
นะครับ
บ่คันสามตัวสิบ่507บ่ปู่
ไม่ก็เที่ยวตัว
เออ
<laughs> เที่ยวเนี่ยละ
เดี๋ยวนี้ปู่ก็เลยว่า
<laughs>
มี5 7มือเป็น5พญานาคเป็น7อัน8นี่เด้ปู่8นี่เด้
เอาบ่เป็นเจ็ดก็เป็นแปดตัวนางเนาะ
โอ้ปู่ก็เลยว่ามันมีขั้น80นี่พร้อม
แม่น
โอ้ครับ FC ครับผม
ผมเนาะเอา
ขั้นปูไดสิตีสามตัวกับ 507เด้อครับเด้อ
ธุดงค์สายเหนือ ครับผ
<laughs>
ม
ส่งมานำด้วยเป็นเศรษฐีครับผมปูตีให้สองตัวบนสองตัวล่างครับ FC ครับ FC มีแต่โชคตะมานนะครับเด้อสำหรับปู่สายเหนือครับ FC ครับผม
บ่แม่นคัน